เอยโยสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้กับผมแหลมเซลอตก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูข้อมูลรายละเอียดของโหมด Arena นะครับ ซึ่งจะเป็นเกมโหมดใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามาในซีซั่น Legacy นั่นเองนะครับ และแถมยังเป็นเกมโหมดที่จะอยู่ถาวรกับเกม Apex Legends ตลอดไปอีกด้วยฮะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ ไปชมกันเลยดีกว่า Let's go ก็สำหรับเกมโหมด Arena นะครับ ก็จะถูกเพิ่มเข้ามาตอนซีซั่น Legacy นะฮะ ซึ่งเกมโหมดนี้ก็จะเป็นเกมโหมดที่มาอยู่ในเกมแบบถาวรนั่นเอง ในส่วนของรูปแบบการเล่นของ Arena ก็คือเป็นการต่อสู้ระหว่าง สอง ทีมแบบ สาม ต่อ สาม ซึ่งถ้าฝ่ายใดสามารถกำจัดฝ่ายศัตรูได้หมดก่อน ฝ่ายนั้นก็จะเป็นผู้ชนะไป คราวนี้เรามาดูวิธีการเล่นของ Arena Mode กันดีกว่าครับ เมื่อเริ่มต้นเกมมานะฮะ เราเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงของ Buy Phase หรือว่าช่วงในการซื้อของนั่นเอง ซึ่งทางระบบเนี่ยก็จะให้แต้ม Material มาให้เรานะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะซื้อไอเทมต่างๆ ในการใช้ไปต่อสู้กับฝ่ายตรงข้าม ส่วนไอเทมที่เราสามารถซื้อได้ก็จะมีอาวุธ สกิล แล้วก็ไอเทมประเภท heal ระเบิด ส่วนชุดเกราะเราก็ไม่สามารถซื้อได้นะครับ เพราะว่าเขามีมาให้เรานั่นเองครับในส่วนของเซตสามปืนที่อยู่มุมขวาล่างของหน้าจอนะครับ มันก็คือปืนที่เราจะเปิดได้จาก AirDrop ในรอบนั้นๆ นั่นเองฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่ารอบถัดไปก็จะเปลี่ยนเป็นเซตปืนอื่นนะครับ และเมื่อ Buy Phase จบลง ประตู barrier ก็จะเปิดออก แล้วเราเนี่ยก็จะสามารถวิ่งเข้าไปซัดกับศัตรูได้เลยครับ แต่ในช่วงต้นเกมทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็ไม่ได้แนะนำให้เรารีบไปบวกกับศัตรูนะครับ เขาแนะนำให้เรานั้นไปฟาร์มหรือว่าไปหาไอเทมภายใน map ก่อนซึ่งภายใน map Arena ก็จะมีกล่อง supply แล้วก็ที่เก็บ Material อยู่นะครับ ซึ่งในกล่อง supply ก็จะมีไอเทมประเภท heal แล้วก็ระเบิดอยู่ ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถเก็บมาใช้เพื่อที่จะสร้างความได้เปรียบให้กับตัวเราในรอบนั้นได้ด้วย และในส่วนของที่เก็บ Material หรือมันมีชื่อว่า Canister เมื่อมีใครคนหนึ่งในทีมเราเก็บมันไปนะครับ คนอื่นๆภายในทีมก็จะได้แต้ม Material นั้นด้วยเช่นกัน ซึ่งแต้ม Material ที่เราได้มาเนี่ยก็จะสามารถเก็บเอาไว้ใช้ในรอบหน้าได้นั่นเองครับซึ่งแต้ม Material พวกนี้นอกจากจะไว้ซื้อของต่างๆได้แล้ว ยังสามารถเอาไว้ใช้อัปเกรดปืน ให้มันมีของแต่งปืนเพิ่มขึ้นมาได้อีกด้วยครับ แล้วก็การต่อสู้ใน Arena นะครับ เวลาเรายิงศัตรูเนี่ยศัตรูจะไม่ตายทันทีนะครับศัตรูจะน็อกดาวน์ก่อน ซึ่งทั้งเราและศัตรูเนี่ยก็ยังสามารถดึงเพื่อนที่น็อกดาวน์ขึ้นมาได้อยู่นะครับ แต่ว่าในโหมด Arena นั้นจะไม่มีการ respawn นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราโดนยิงแล้วเราโดนศัตรูซ้ำตอนที่เราน็อกดาวน์จนตาย ก็คือต้องรอเล่นรอบหน้าอย่างเดียวเลยครับเมื่อเรายิงศัตรูตายไอเทมจากตัวศัตรูเนี่ยก็จะ drop แล้วเราเนี่ยก็สามารถเก็บไอเทมจากตัวศัตรูไปใช้ในรอบนั้นได้ครับ และในระหว่างรอบนั้นๆก็จะมี AirDrop ตกลงมาอยู่กลาง map ครับ ซึ่งภายใน AirDrop เนี่ยก็จะมีปืนอยู่นะครับ ซึ่งปืนที่อยู่ใน AirDrop ก็จะเป็นไปตามที่เขาได้บอกตอนช่วง Buy Phase เลยครับ เมื่อจบรอบและเริ่มต้นรอบใหม่ ปืนหรือว่าไอเทมต่างๆ จากรอบก่อนนะครับจะหายไปเลย แต่ยกเว้น skill ถ้าเกิดว่ารอบที่แล้วเรายังไม่ได้ใช้เนี่ยมันก็จะยังคงอยู่ครับซึ่งในรอบใหม่เราก็ต้องทำการซื้อปืนซื้อไอเทมใหม่หมดเลยครับ แล้วก็ในรอบใหม่นะครับ Material ของแต่ละทีมแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เท่ากันนะฮะ ซึ่งมันก็จะขึ้นอยู่กับว่ารอบก่อนหน้านี้ทีมชนะก็จะได้แต้ม Material ที่เยอะกว่าทีมที่แพ้ ส่วนคนในทีมก็จะได้รับ Material เพิ่มจากการฆ่าฝ่ายศัตรู จากการมีชีวิตรอดจากรอบที่แล้ว แล้วก็จากการเก็บแต้ม Material ภายใน map รอบที่แล้ว นั่นเองครับ แล้วก็ในส่วนของผลแพ้ชนะ โหมด Arena นั้นจะตัดสินกันยังไง ก็ง่ายๆเลยครับ ถ้าเราชนะศัตรู สาม แต้ม หรือว่ามีแต้มที่ชนะห่างจากศัตรู สอง แต้ม เราก็จะเป็นฝ่ายชนะในแมตช์นั้นไปเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าแต้มของศัตรูนั้นยังไม่ห่างจากเรา สอง แต้ม อย่างเช่น สามสอง หรือ สี่สาม เนี่ย มันก็จะตัดเข้าสู่รอบ tiebreaker ครับ ซึ่งในรอบ tiebreaker นี้เราเนี่ยก็ต้องทำแต้มให้ห่างจากศัตรูอีก สอง แต้มนะครับ นั่นก็คือเราจะต้องมีแต้ม สี่สอง หรือว่า ห้าสาม เราถึงจะเป็นฝ่ายชนะไปครับ แต่ถ้าเกิดว่าในรอบ tiebreaker แต้มเรานั้นยังไม่สามารถห่างจากศัตรูได้ สอง แต้ม เราก็จะต้องไปแข่งกันในรอบ Sudden Death หรือรอบตัดสินนั่นเองครับ ซึ่งถ้าทีมไหนชนะในรอบนี้ก็จะกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นั้นไปเลยครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของ map ในโหมด Arena กันดีกว่าครับ โหมด Arena จะประกอบไปด้วย map ใหญ่ๆอยู่ สาม map นะครับ โดย map แรกมีชื่อว่า Party Crasher ครับ ซึ่ง map นี้ก็เป็นการนำส่วนต่างๆของ Olympus มายำให้เกิดขึ้นนั่นเอง แล้วก็ map ที่ สอง มีชื่อว่า Fate Runner ซึ่ง map นี้ก็จะให้อารมณ์เหมือนกับเราเล่นอยู่ใน map World Edge ครับ แต่ความพิเศษของมันก็คือจะมี Fate Runner เหมือนกับ map Olympus นั่นเองฮะ แล้วก็ map ที่ สาม จะเป็นการนำส่วนต่างๆของทั้ง สาม map ไม่ว่าจะเป็น Kings Canyon World Edge แล้วก็ Olympus ซึ่งทั้ง สาม โซนนี้ก็จะสลับสับเปลี่ยนมาให้เราเล่นนั่นเองครับ และนี่ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับโหมด Arena ที่คุณควรรู้ก่อนที่จะไปเล่นนั่นเองฮะ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยอาจจะยังไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็อาจจะครอบคลุมอยู่พอสมควรนะฮะ ในส่วนของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็ต้องรอไปเล่นกันในเกมตอนที่เกมโหมดนี้มันมากันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกมโหมด Arena อันนี้กันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กระผมแลนเซลอตก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ジョルノ・ジョバン。